ตื่นละ วันนี้เราก็จะมารีวิวของนะครับ
ไป โอ้
นี่คือพี่ของผมนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือทางเดิน อันนี้เป็นลาน
อันนี้เป็น เอ้ย เรามีรถไม่ใช่เหรอ
มานี่เรามานี่มีทางจอดรถอยู่
เรามีที่จอดรถ มีรถไม่ใช่วะ
แป๊บนึงขอไปนั่งด้วย
เอ้า
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนั่งบ่ได้อ่ะ
เร็ว
นั่งไม่ได้ ทำไงอ่ะ นั่งบ่ได้ นั่นเดี๋ยวพี่เดินตามชีพเองก็ได้
ไม่รถมันเร็วนะ แล้วจะ โอเค เนี่ยรถมันเร็วมากเลยนะหันมาดู
แป๊บนึง
<coughs> ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ
ตอนนี้ นี่เป็นบ้านที่
พี่ทำดูความเร็ว ไวเหนือแสง
ไอซีมารีวิวบ้านก่อนดีลงรถก่อนลงรถก่อน
เดี๋ยวพี่ทำก็ขับรถอีกคันนึงน่ะมีรถสองคันอะ
โอเคเดี๋ยวไปเอารถก่อน
วิ่งมาเลย
ตอนนี้
พี่ผมก็กำลังเดินนะครับ
ยังสร้างไม่เสร็จใช่
อ่ะ
เอามาลาออก
อ่ะ
เอาไม่ได้
อ่ะ
ขับรถไม่เป็นค่ะ
โอเค
มาแล้ว
มาตามถนนไปเลยนะพี่เทม
มันคือบ้านที่เรายังสร้างไม่เสร็จแต่มารีวิวก่อน
นี่
ไป
นะครับ บ้านที่ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ สีสันสวยงาม
แต่ว่าบ้านอื่นยังสร้างไม่เสร็จ
มา ส่วนอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วแต่ข้างใน ถ่ายคลิป
ลง
อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อันนี้ลงมานี่ ที่ประจำเราอยู่ตรงนี้ไม่เสร็จแล้ว
ตอน ถ้าเกิดผมพูดอะไรก็ขอ
ลงมานี่
นี่นะครับ เราก็ได้รีวิวไปแล้วครับ ส่วนอันนั้นคือโรงเรียนครับธงชาติไทยนะครับ อันนี้ธงชาติไทย อันนี้โรงเรียนนะครับ
แต่เรายังสร้างไม่เสร็จแต่มารีวิวให้ดูก่อน
<coughs> ใช่ครับ ใช่ครับ EP ต่อไปเราจะพยายามทำให้แบบ อันนี้ก็ลงรถอีกทีนะครับ
ไม่อันนี้
ส่วนอันนี้คือบ้านเช่านะครับ
มันเช่าแต่ว่าเขียนเช่าไม่ได้
หรือจะเรา ใช่ เพราะมันที่ไม่พอ ส่วนอันนี้คือส่วนน้ำนะครับ ส่วนน้ำเรายังสร้างเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วน ไม่ทำขับตามมานี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมมองนะครับ
คน
ผมดูไม่ถนัดกระจกมันบัง โอเค นี่ บอกพี่ทำตามหนูโอ้อันนี้
ไป
ตามถนนไปเลยส่วนตรงนี้เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ
โอ้ เรายังไม่ได้สร้างอะไรเพราะเรายังคิดไม่ออก
ใช่ สร้างนานมากครับตรงนี้ นี่ครับอันนี้ไม่ครับของแท้นะครับ นี่อันนี้ผมได้ลงมอดรถมาส่วนอันนี้ถนนอันนี้เรายังสร้างบ้านไม่เสร็จนะครับเพราะเรายังไม่ได้สร้างเลยไปลุยต่อ
ไป โอ้
อันนี้พี่กับผมมันคนแบบพวกเนี้ยพี่กับผมเป็นคนสร้างเองครับพี่คนเนี้ย พี่เขาเป็นผู้หญิงนะครับ นี่
รอด้วย
ไม่ เนี่ยเอ้ยเลยถนนเลยถนน
เอ่อเอ่ม
เราจะพยายามทำให้เต็มแบบ
เรางง
สุดกำลังนะครับไปลุยต่อ ไม่แน่แน่ ไม่แน่
เลยพี่งงแล้วอ่ะบ้านพี่อ่ะอยู่ไหน
ตามถนนไปเลยแค่
เอ๊ะ
แล้วตกน้ำ
<laughs> รถตกน้ำช่วยด้วย ขับรถในน้ำ
เอ้าแล้วจะออกไงอ่ะ
เอ่ม เอ่ม กระโดดกระโดด
กระโดดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยช่วยพี่ด้วย
โอ๊ยจะออกไงอะครับเอามูจอมอะคืออะคืออะคือ
เราก็ต้องยอมเสียสละชีวิตของเราไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคเราออกมาได้แล้วแล้วเราก็ต้องเสียรถไปถึง2คันนะ
เอ่
ผมขออนุญาตต่อไปเช็ครถก่อนนะครับ
ม นู่นรถมันอยู่ตรงนู้น
โอมเพียง
สะดุดครับ
เดี๋ยวเราเสกรถคันที่มันช้าๆให้
ไม่เอาไม่อยากนั่งรถพี่เดินดีกว่า
เมียว
ไม่เอา ไม่พี่ไม่นั่งรถพี่มอยนั่งรถ พี่มอยนั่งรถ ปิ้วไปแล้ว
เฮ้ยรถ มานี่
ไม่พี่ไม่อยากนั่งรถอ่ะ
เอารถมา
ไปแล้ว
โอ้พี่แทมหนูอุตส่าห์ลงทุนนะรถช้ามาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงรถที่มันอันนี้
อันนี้
ใช่นั่งเด็กรอด้วยนะ
เออประมาณนี้แหละรถ
รอด้วย
มารีเอ้าเราไม่ไอ้นี่ก่อนเหรอไม่เปิดคลิปแล้วเหรอ
หนูกำลัง รอด้วย โอเคเรากลับมาแล้วนะครับเอ้ยยังไม่ได้